กูมันแหกปากเสียงดังนะแม่งไม่ตื่นอะ
ขึ้นตึกขึ้นตึก เก็บไอเค
เขาเขาเรียกว่ารับเป็นตาแซบ
ไม่ใช่เหรอ ไม่หรอไม่หรอ
เหมือนเดิมอะ
ถ้าเจอคาก็หยุดคากันมามั่งเด้อ
ไอจีไอจีหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าแม่งมีแม็กเยอะมันก็ดีนะเว้ยห้าสิบนัดอะ
อืมแต่ปัญหาคือ
แม่งไม่ดับเปิด
แม็ก เออ ต้องแค่แม็กต้นเกมอ่ะ
เอาลูกยากชิบหาย
ใครมีหมวกมั่งเดี๋ยวกูดับเพลิงไว้ให้ เอ เค สิบห้า damage ที่ แปดจุดห้า เลยนะ
แต่กระสุนโคตรแกว่งเลยเฮีย
มันต้องของแต่งเต็มเว้ยอยู่
วันนี้มี
อ่ากูเห็นละ
ไปก่อนบอลไอสัตว์ฟาร์มก่อนไอเฮียยาไม่มีสักก้อนเลย
อืม ยกมึงหยองมันเหรอ
กูไม่หยองหรอกไอเฮียกูขี้เกียจมานั่งขอของ
พวกเวรนี่แม่งยังไม่ลงตัวเลยใครไอดีกันโอนตามให้กูละ มันก็คุยกันเองเลย
ลงตัว
มันว่าลงโตกันเนาะ
เออไอสัตว์มึงซื้อขายมึงไม่เตรียมตัวอะไรเรียบร้อยก่อนเหรอวะ
ไม่โอนเงินให้กูแล้วก็จบอะ
ก็คงคิดว่าโอนเงินมาที่กลาง ก็คงไม่เป็นไรนะยังไงก็ต้องได้ของ
ถ้าโมซิน
ไอบอลมันขึ้นสะพานมาไอบอลไอบอล
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียว สองตัวบอลหนึ่ง
ไหว
นี่บอล อีกตัวหนึ่ง
ไปช่วยหน่อยยักษ์มึงไปช่วยเพื่อนดิ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ยักษ์ยักษ์เอาเอาเลนขวาก่อนยักษ์เอาตัวใกล้ก่อน
ครับพี่
ตัวขวาตัวขวา บอล บอลเช็คดิมันขึ้นมาปะ
มันขึ้น
สองตัว
ได้พี่
ซ้าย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 
โดดโดดแล้วไปช่วยไปช่วยบอลไปช่วยบอล
ดึงก่อนดึงก่อนบอลดึงก่อน
มันโดดมันโดด
ไปช่วยบอลดึงเลยดึงเลย
อ่าขึ้นละขึ้นละ
ขึ้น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 
อ่า
ไอ้สัส เอ้าใครโดนลูกหลังอ่ะ
สัตว์เอ้ยอยู่ด้านล่างสองตัวแก๊งมันนี่แหละ
ไม่หรอ ก็ไปเก็บของมาเลย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เฮ้ยดักไม่ให้มันชุบกันได้ก่อนก็โอเคแล้วนะ
ใช่ดักไหมมันชุบกัน
เดี๋ยวกำลังข้ามไปช่วย ดูที่มันจะวิ่งขึ้นอีกว่า
ไม่ลง
นี่ไงตีไอตีไอยอนเนี่ยยก
ใช่ มันขึ้นทางอื่นได้อีกปะ
มันจะไปขึ้นสะพานด้านหน้าเพื่อนสะพานยาวสะพานยาว
ตรงนู้นเหรอ
อืม
เออมันจะไปขึ้นสะพาน
เออไปดักไปดักไปดัก
ยูอูยูอูยูอูมึงส่องหน่อยอูตัวนึง
นะระวังทางไอ้
ได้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 
ผมเราไม่อยากให้พี่วันนั้นนะ
วิ่ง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 ไปดักสะพานหน้าเลยไป
ระวัง
ดักทางขึ้นนะ
ชุดดำยูอูยิงผีกันหน่อย
ระวัง
ยิ่งตัดมันได้เยอะเรายิ่งได้เปรียบเว้ย
มีตะขบสักอันปะ
ไม่มีเลยพี่เดี๋ยวผม
ยิงไปกี่ตัวตัวเดียวอ่ะ
สองตัวกูยิงไปสองตัว
สอง
โอเคกูเก็บตัวนี้ข้างล่าง
อืมอืม ดักดักสะพานทางขึ้นด้านล่างนะ กูรอ ตายตายตัวนี้เพิ่งดึงขึ้นมาใหม่ เพิ่งตายสองตัวนะ
แต่สะพานนี้มันดีอะมันไม่มีจุดปีนอะ
อืม
ไอตัวนี้ตายแล้วเหรออูอ่ะ
ยังยังยัง
เหลือ
ตายตัว
เติมหาตะโขบ
ทางขึ้นน่ะ
นี้ตายตัวนี้
แป๊บนึงนะ
เหลือสองตัวนะนี่ตาย
ไออันนี้ใครบอลเหรอตัวชมพูอ่ะ
อันนี้กู
เอาเอากล้อง
ใช่ใช่กู
เอากล้อง
ก็มา
เอาไป
มีตะโขบไก่อีกปะ
ถอดเอา แล้วก็เอาอะไรแม็กเอเคใครเล่นเอเคปะ มีหมวกหมวกยา เอาแบ่งไปบอล
โอเค
ใครใครยักษ์เล่นปืนอะไรอ่ะ
เล่นสกายอยู่พี่
เฮ้ยไม่มีใครเล่นเอเคเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เล่นเลย
อู่ไม่ออกเลยใช่
เนียนกิ๊บเลย
หมั่นไส้มันปะล่ะโดดสี่คนอ่ะ
มันถ้าเสียเสียเวลาวิ่งขึ้นอีกอะ
ยังไงยังไงก็ต้องลงอ่ะเอาวะมาโดดเลยปะแล้วก็
มามา
แล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าไปในวง
วงอยู่ไหนวะ
โดดโดดฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สองนะตีเดี๋ยวรอก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งไป
ตรงไหนบ้างพี่ให้ผมดูตรงไหนอ่ะ
มามา
นี่เดี๋ยวรอ ยิงเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าวงเลย
ไหนตรงไหน
มามาโดดโดดโดด
ไปหนึ่งสองสาม
เอาเลย เอาเลยนะ
ไอสัตว์หายไปไหนวะ
ทำไมไม่เห็นนะ ออกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันโปรล่องหนวิชาหายตัวพี่คามุย
อาจจะ
ไอตัว
พูดไปเรื่อย
อาจกดออกก็ได้เปล่า
ไปไปไปวิ่งเข้าวง
ไปไหนต่อ
อ่าใช่ใช่กดออก
เข้าวง กดออกเนอะวิ่งเข้าวง
ปะ
วงเราอยู่นู่นปะ
เข้าเข้าช่องกลางเนี้ยได้
ไม่แน่ไม่กูไม่แน่ใจนะระวังเผื่อมันยังดันตัว
กูได้ระเบิดมาแล้วฝั่งโอ๊ค
หาไม่เอเคแล้วอกคิงแล้ว ไอเอ็มไอเดิมๆก็แม่งโคตรเท่เลยนะ
อืม
นี่คลาสสิกดิ
ไทยมั้งฐานไทยก็เคยใช้ไม่ใช่เหรอแพทใหม่
ทหารไทย
อีเคยเห็นในรูปอยู่ตอนสงครามโลก ใช่ปะ
ไปเรื่อยบอลมึง
อ๋อกูเหมือนเคยเห็นในรูปแต่ไม่รู้คอนเทนต์หรือเปล่า
นี่แฟตเนี่ย สำคัญเลย โดดเลยปะ
เอ๊ะ เสียงนะกูไม่แน่ใจนะ
เข้าโรงเข้าโรงพยาบาลปะ เอาหลังตึกเข้าเต็นท์
อ๋ออ๋อไปไปไป
เฮ้ยเราต้องขึ้นสะพานนี้เว้ยถึงจะได้เปรียบเพื่อน
ไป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 
ทำแมคคาก่อน ไว้เป่า
เย้ค่ะ
ห้าเก้าแปดเหรอ
อืม
พาหนึ่งแล้ว
ค่าอะไรเพื่อน
คารู คารูฮี
อืม
ขึ้นมาเพื่อน
ไปดิ
ไปไป
มามาล็อกให้อยู่ ว่ามีว่ะ มันเหลือตั้งสิบห้าเลยนะมันติ่มจัดเลยนะ
ยุบมา
อันนี้ค้อนใครตามหลังมาเก็บ
ขึ้นมา
อยู่โน่นที่นึง
ฝั่งเนี้ย
ไม่เห็น
จะยืนสะพานไหนเนี่ยสะพานที่กูอยู่หรือสะพานฝั่งนี้
ยืนยืนสองฝั่งวะยืนตรงนี้ก่อนวะ
อืม
จะได้ช่วยกันนะสองสองอ่ะเพราะฝั่งไหนมีค่อยถมไป กูโดดเข้านี่ก่อน
ไปไป
บอลเช็คห้องที่นี่ก่อน
ไปไป
ไม่มีไม่มี ไอ้ชุดขาวมันไม่ดีเว้ยมันเห็นแต่ไกล
มันเห็นชัดไป
สไนด์ด้านล่าง
ด้านล่างเหรอ
เต็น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 หลังคาเต็น
ไป
เชี่ยไม่ตายว่ะ บอลวิ่งไปโค้งวิ่งไปโค้ง แท็กเหลือเต็นท์นั้น มาเสริมได้นะเพื่อน
วางไป
สไนด์สไนด์เต็นท์นี้บอลทอง รอหลอยรอหลอยรอหลอย เต็นท์นู้นบอล
เต็นหน้าเต็นหน้ามี
เฉียบขวาอีกเหยียบขวาอีกบอล อย่ายืนขอบมากนะอย่าให้ศพตกนะ
อืม เต็นแรกมีนะ เต็นนี้มีด้วย
อย่าให้มันชุบกันนะ
เด็กไอทีมาว่ะ
แตกดิสไนแตกปะหมดปะ
มีตัวอยู่นี่ตัว ถ้าตัวเดียวปิดเอาสไนเรารับ
ไม่หรอกมันเหลือไม่กี่ตัวแล้วเอาไปก็ไม่ได้ตังค์สไนอะไรอ่ะ
เอ็มสองร้อยอ่ะ
สามสิบสี่จุดแตกได้ปะ
ไม่เอาเอามาเถอะ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวกูดักตัวนี้ฮะ
ใหญ่มันชุบกันได้อะ
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
โดดเข้าซอกได้ปะ อยู่เต็นท์นี้
มันอยู่เต็นท์กลาง
โอ้ยชิบหายแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปก่อนไปก่อน
มองมานี่หน่อย เอาไงบอล
มันจะดึงเว้ย
ดึงตัวไหน
ดึงตัวนี้ตัวสไน
มึงโดดนั่นนะกูโดดเต็นท์ซ้ายนะเอาเลยนะ
อ่าโอเคมามามาโดนเลยโดน ไป
โอเคโอเคเก็บของ
ถอยนะ
ถอยเลยเพื่อนไปไปกันก่อนเลย มีปะ ได้ได้สไนแล้วได้สไนแล้ว
ไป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 
เอดับเบิลยูพี เอ ดับเบิลยู พี
ไอ้กูได้ เอ็ม สองร้อยมาด้วย
กูเก็บ
สองก็บอกเลย
อ่าใช่ใช่ยาอย่างเยอะเลยโทรไป เคลียร์ทางข้างหน้าพอ
เคลียร์ทางให้หน่อยนะเพื่อน
อืม
ได้ได้ วิ่งไม่ออกว่ะไอ้สัตว์น้ำวิ่งหมด
พี่ผมไม่ใช่ผมผมมีให้
จะได้มีดมากกว่าน้ำวิ่งอีกตอนนี้ขอน้ำวิ่งอันหนึ่งดิ นี่ครับ
พ่วงข้างหลัง
กูมี ที เอ็กซ์ เพียบเลยนะใครยอมเข้ามาสี่อันแล้วอ่ะ ไอ เอาไปติดไว้หน่อยไหม มาเจอกันซอกตึก ตรงนี้
วิ่งตามมาจะวิ่งตามมา เหลือสองตัวแล้ว เรามีสไนอ่ะ
เรามีสไนก็หาเพื่อนที่สูงเลย
อ่า ออกโซนหลังเปล่าออกโซนหลังนี่เปล่า
พี่มีใคร
ใครไม่มียาบอกนะ
มีมีมีใครเอาเอามีดมาพี่ไปตีผี
อะไรนะ
มีใครเอามีดมาไปตีผีพี่
มีอยู่มีอยู่
ผมไม่มีกล้องพี่พี่มีกล้องปะ
นี่มาเอามาเอาด้านหลัง
กูกูเช็คเนินด้านหลังก่อนนะ
ยักษ์มานี่ดิทำไมยักษ์มึงเน้นไอ้เหี้ยเล่นเป็นไอ้นี่อะเดินฟาร์ม ไอ้บาสเลย
โอเคโอเค กูเช็คหลังก่อน
มีปะ
ใจเย็นนะเดี๋ยวกูเช็คหลังให้ก่อน
ยังไม่เห็นตัว
หลังเนินนะไม่มีหลังที่กูอยู่อ่ะ
กูขึ้นหลังคามาแล้ว
หาสองตัวใช่ไหม
อ่าหลัง
ใช่
เกาะ
เนินนี้หลังเนินไม่มี
เกาะกลุ่มขึ้นเนินนี้ดีอ่ะไอ้ยักษ์มานี่
มามาที่กูมาที่กู
มอนเลยกี่นัด
กูเหลือสามนัด
สั้นเลย
นั่นแหละ
กูเจอละอยู่นี่
มาร์คมาร์ค
โอเคขึ้นมาก่อนไอ้เราเราล่อไว้
โอเคนะ
เหลือแค่หนึ่งนะอีกหนึ่งยังไม่เจอตัว
ไปติ้งคนไปกลางวงไปสองคนเนี่ยไปเล่นกลางวงเลย
ยักษ์เข้าต้นไม้นี่ยักษ์
อีกตัวหนึ่งน่าอยู่แถวนู้น
ใต้บ้านใต้บ้านยิงนี่
พี่ตายตายตาย
โดนผีตบตายปะ
มา
ยิงกันเองนี่
ยิงไป ไม่เพื่อนเรายิงไอ้ยักษ์ยิง
ไม่มันยิงพวกมึงอ่ะ
ไม่มันยิงชื่อ
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเจอจุดละ
มันยิงกูเว้ย
เนี่ย โดดละ รอเลยรอเลยรอเลย ยิงผียักษ์ยิงผีทั้งขวาให้หมด ปล่อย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 ผีไปปล่อยผีไป เฮ้ยโอ้โหยิงกันหมดเลยไม่เหลือให้กูแล้วเนี่ย
ไปนู่นละไปนู่นละ
แม่งโดนติดตัว
ยิงผีให้หน่อยยักษ์ด้านหลัง
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวพี่ผี
อ้อมเหรอ
ใส่ยังใส่อยู่อยู่
อ้อมหมอกใช่ไหมยุบไหม มองเห็นมองเห็นเปล่ามองเห็นก็อยู่ก่อน
มองเห็นมองเห็น
มันจะปีนหลังคาเว้ย
ไปไปแปะบ้านคนหนึ่งไปชาร์จเลย
มันอยู่ไหนบ้าง
อยู่นี่พี่ด้านนี้
มันก็ขยันแบบดึงเกม